โอเค วันนี้พี่วินเรามาอัปเดตข่าวสั้นกันดีกว่าว่าวันศุกร์แหละวันจะเป็นยังไงกันบ้าง จริงๆก็มีข่าวสั้นๆละกันไม่เยอะสัก2ข่าวพอเนาะวันนี้
ใช่ จริงๆ คือ week เนี้ยมันมีข่าวหลายข่าวมากเลยเนาะแต่เราก็อยากอัปเดตข่าวสั้นๆ ก็เลยคัดมาประมาณ2ข่าวที่มันน่าสนใจจริงๆ เกี่ยวกับโลก crypto ตอนนี้เนาะใช่เดี๋ยวเรามาเริ่มประเด็นแรกกันก่อนข่าวแรกก็คือจริงๆอ่ะผมทำอัปเดตไปเมื่อวานนี้เนาะเกี่ยวกับตัวของ
ไป
HUSD ก็คือเป็น stable coin ของ Huobi ใช่ไหมซึ่งตัวนี้เนี่ยคือเขามีข่าวมาว่าเอ้ยมันหลุด peg มันหลุด peg
หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว
เทรนวัยรุ่นหลุด peg เสร็จปุ๊บอ่ะคนก็มาคุยกันว่าเอ้ยไอตัว HUSD เนี่ยมันหลุด peg ได้ไงเพราะว่ามันเป็น stable coin แบบที่มีการ back ด้วย USD แบบ 1-1 ไม่ใช่หรอ มันไม่ใช่
อืม
algorithm stable coin เหมือนพวก UST นี่ทำไมอยู่ดีๆมันหลุด peg ล่ะกรณีมันก็จะคล้ายๆกับช่วงที่แบบ USDT มันหลุด peg นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นอะเนาะแล้วก็
อ่าใช่
คือมันเป็นเรื่องของความ panic ของคนด้วยแหละว่าเอ้ยมันมีการหลุด peg หรือเปล่าคนก็แบบไปแห่ถอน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 กันแล้วเงินสำรองที่เขามีอยู่ที่แบบพร้อมให้ถอนอะหน้างานเลยอะมันมีไม่พอหรอก คือเขาเวลาเขาสำรองเขาก็จะเก็บไว้หลายๆที่เนาะแต่ว่าในทุกๆเดือนอะเขาจะมีการตรวจสอบอยู่แล้วเอ้ยจริงๆแล้วอะในช่วงของแต่ละเดือนอะ HUSD อะมันมี USD ในการ back พอหรือเปล่า ตรงกับจำนวนที่ทาง HUSD เขาออกเหรียญมาหรือเปล่าเขามีการตรวจสอบทุกเดือนอยู่แล้วนะตรงนี้ อันนี้ก็คือเคลียร์ชัดเนาะว่ามันมีการ
อือฮึ
back ที่ถูกต้องแหละ เสร็จปุ๊บเมื่อวานเนี้ยก็คือหลุด peg ลงมาแหละอยู่ที่ประมาณหลุดเกือบ20%เลยมั้ง เหลือที่ประมาณแบบ 0.88 หรืออะไรประมาณเนี้ยเลยอะใช่ๆๆ
หลุดมา 15 ป่ะ อืม เอาเรื่องแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ก็หลุดลงมาเยอะอยู่พอสมควรเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวตรงนี้กันก่อนก็คือมีคนบอกเนี่ยแหละเนี่ยอันเนี้ยคือเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆอะมันก็มีการแบบเหมือนมีการตรวจสอบทุกเดือนแหละแต่เดือนเนี้ยมันก็แบบ
มีการ audit อยู่ทุกเดือน อ่า
หลุด peg นะมันหลุด peg แล้วอะไรอย่างงี้
ถ้างั้นก็แปลว่าจริงๆแล้วอ่ะต่อให้มันจะมี asset back แล้วก็มีการ
เดี๋ยว ลองไปดู อือๆ
audit มันก็ไม่ได้เป็นการ confirm ได้ว่า
อืมใช่ๆ
เอ้ยมันจะไม่หลุด
ใช่ เพราะว่าจริงๆอะฝั่ง Huobi อะเขาก็แจ้งออกมาว่าเฮ้ยจริงๆอะ เราไม่ใช่คนออกเหรียญนะ
อ้าว
เราก็ไม่ใช่คนออกเหรียญเหมือนกัน เราไปให้บริษัท
อ้าว เอ๊ะ
อีกบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทออก stable coin ออกเหรียญให้
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนก็คืออันเนี้ยเขาบอกว่าจริงๆอะมันมีข้อมูลออกมาว่าทาง Huobi อะเขาเคยไปลงทุนในเหรียญ PEG ด้วยคือเหรียญเนี้ยปัจจุบันมันเรียกว่า USDP ซึ่งเมื่อวานเนี้ยมันก็มีการหลุด peg ลงมาเหมือนกันเนี่ยแต่อันเนี้ยหลุด peg แรงนะเพราะดิ่งแท่งเดียวแล้วแบบลงมาด้านล่างเลยอะ
คือถ้าเราบอกว่าหัวบีไม่ใช่เจ้าของ
อา
HUSD แล้วทีเนี้ยตัว H ที่นำหน้า USD อยู่นี่มันหมายความว่าอะไรล่ะฮีเลียม
นั่นสิ
ไฮโดรเจน
นั่นสิ
อะไรกันดีอะ
<chuckles>
งงนะ
ก็อาจจะอารมณ์แบบประมาณว่าเฮ้ยฉันเป็นคนเอา asset ไป back ให้นะแต่ฉันไม่ใช่คนออกเหรียญอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ่าโอเค
อาอาจจะเป็นประมาณนั้น
โอเค
อืม
maybe maybe not น่าสนใจ
เนี่ย เนี่ยก็คือเขาจะบอกในสไลด์ถัดไปเนี่ยแหละน่าจะอันถัดไป อ่ะ อันเนี้ยข่าวอันนี้อ่ะอันนี้ข่าวอันนี้ก่อนที่ ตอนแรกอ่ะมันมีข่าวประโคมออกมาว่าเฮ้ยทาง CEO หัวบี้อ่ะเขากำลังขายหุ้นบริษัทของเขาบางส่วนออกไป
อือหือ
ก็คือขายเยอะอยู่นะประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์เลยไหมประมาณนั้นแล้วก็สุดท้ายอ่ะเขาก็ออกมาปฏิเสธทางหัวบี้ก็ออกมาปฏิเสธว่าเฮ้ยเปล่าเราไม่ได้ขายอาจจะเป็นเพราะข่าวนี้ด้วยส่วนหนึ่งที่ทำให้คน
อ่าฮะ
panic กันแล้วก็แบบแห่กันแบบไปถอนเหรียญถอนอะไรออกมาสภาพคล่องในตัวของ HUSD อ่ะมันก็เลยน้อยน้อยลงแล้วก็ทำให้เหมือนกับประมาณว่าเหรียญมันหลุด peg ลงมาได้
อ่าเข้าใจเข้าใจแต่ทีเนี้ย
อ่า ใช่ ใช่ เนี่ย
ก็เนี่ยเนาะเขาก็ออกอ่ะเขาออกโดย
อ่ะ ใช่เนี่ยที่เขาออกมาบอกอะว่า
Stable Universal Limited
เฮ้ยเปล่านะเราไม่ได้ออกเองเนี่ยเราให้แบบ Stable Universal ออกให้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะไปประสานงานแล้วหาคำตอบให้ว่าเฮ้ย
ขอบคุณนะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนเนี้ย มันเกิดขึ้นจากอะไรอะทำไมเรา back ด้วย 1-1 นี่ทำไมอยู่ดีๆมันหลุด
ขอบคุณที่ประสาน
peg ได้ล่ะอะไรอย่างงี้
ฟังแล้วปวดหัวอะไรกันครับเนี่ย
อืม ใช่ไหม อืมแต่สุดท้ายก็คือเนี่ยแหละ
อืมตอนนี้ก็ดีขึ้นละ
ใช่วันเนี้ยดีขึ้นแล้วก็คือพอเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเอาสินทรัพย์สำรองเงินสดสำรองอะไรของเขามาเติมอะไรอย่างเงี้ยเติม pool เติมอะไรเข้าไปอะมันก็คือแบบกลับขึ้นมา peg ได้เหมือนเดิมตอนนี้ก็คือ peg อยู่ที่ประมาณแบบ1แล้วอาจจะลงมาแบบ0.9บ้างอะไรประมาณเนี้ยก็ขึ้นๆลงๆแต่ว่าอาการมันก็แบบไม่ได้แย่เหมือนเมื่อวานแล้วอะ
อ่าฮะ <chuckles>
อืม
ใช้คำว่าเมื่อวานอะแย่มากแต่ไม่เป็นไรเราผ่านมากันแล้วเนาะก็
นั่นแหละ ใช่เมื่อวานแย่มาก ใช่
โอเค
คนเขาก็แอบนั่งคิดว่าเฮ้ยมันเป็นจากข่าวเมื่อประมาณ17วันก่อนด้วยหรือเปล่าที่ว่าเฮ้ย FTX ยกเลิกการ support
HUSD ออกจากพู
ใช่ตัวของ
อืม
HUSD ด้วยอันนี้เขาก็เลยคิดว่าเออตรงเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องของสภาพคล่องของ HUSD มันก็เลยน้อยลงด้วยหรือเปล่าประมาณนั้น อืม
มันก็มีหลายอย่างเนาะทั้งในเรื่องของตัว
นั่นแหละ ใช่
founder เองตัวเหรียญหรืออย่างที่บอกว่าการที่หัวบี้ออกมาอย่างเงี้ยจริงๆเธอมองว่ามันเป็นเรื่องของพอมีกฎหมายมีอะไรมาเกี่ยวข้องอะ ทุกคนพยายามจะบอกว่าไม่ใช่ของฉันจำได้ปะถ้า
ใช่ๆๆๆ
ที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าประมาณสัก2สัปดาห์ที่แล้วมี Exchange อินเดียที่ชื่อว่า WazirX เนี่ยตัวเขาอะโดนฝั่ง regulator ของอินเดียเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการยึดบัญชีการ freeze อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก่อนหน้าที่จะโดนอะคือเขาเคยคุยกับ Binance ว่าโอเค Binance จะเข้ามาซื้อกิจการตรงนี้ แต่ทีนี้ก็พอมีข่าวมาปุ๊บ Binance ก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่คน operate นะฉันไม่ใช่เจ้าของเอ้ย WazirX ใช่มันคือ
อืม
WazirX การที่ผมพี่ออกมาอย่างเงี้ย
ก็คือพยายามปัด
ส่วนหนึ่งมันก็เหมือนเป็นการบอกว่าปัดความรับผิดชอบว่ามันไม่ใช่ของฉัน ก็ถ้ามันจะมีอะไรโดนขึ้นมาไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวอาจจะใช้คำนี้ก็ได้
อืม อืม ฉันไม่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบตรงส่วนนี้นะอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ใช่
อืม อันนี้ก็คือช่วงประมาณ2ชั่วโมงก่อนทางหัวบี้อะเขาก็ออกมาชี้แจงผ่าน Twitter เขาแล้วว่าเฮ้ยขอบคุณนะขอบคุณทุกคนที่แบบยังเชื่อใจเราอะไรประมาณนี้
นะจ๊ะ
ยังเชื่อใจเรา ซึ่งเราเนี่ยก็ได้แบบไปประสานงานอะไรต่างๆมาแล้วนะแล้วตัวเหรียญมันก็กลับมา peg ได้แล้วนะอะไรประมาณนี้ตอนหลุด peg บอกว่าคนอื่นคนอื่นเป็นคนออกแต่ตอนแบบ
อืม
อะไรอะตอนกลับมา peg ได้บอกว่าขอบคุณที่ไว้ใจเรานะ
นี่ไม่นี่ไงปัญหา liquidity หายไปแล้ว
<chuckles> อืมใช่อะ
ต่อมา SAND
อันนี้ข่าวของเจอว่า
วันนี้ SAND มันร่วงอย่างรุนแรงอย่างที่ทุกคนเห็นกัน ก็เมื่อเช้าก็พูดถึงเนาะหน้าเพจว่าร่วงหนักมาก ทีนี้จะสงสัยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรกับ
อืม
Sandbox หรือเปล่าต้องบอกว่า จริงๆอ่ะ Sandbox ไม่เกี่ยวนะ เรื่องเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ Sandbox อ่ะงง
อืม
ใช่ไหมเฮ้ยแต่เหรียญ SAND นะ คืองี้ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ SAND อ่ะเขาปลดล็อกเหรียญกันปลดล็อกหมายความว่าอะไรปลดล็อกหมายความว่าในช่วงที่เขาระดมทุนอ่ะเขาก็เหมือนไปเสนอขายกับทางของ
อืม
VC หรือว่าคนที่มีเงินเยอะๆอาจจะเป็นกลุ่ม private investor หรือที่จะเรียกกันว่า angel investor นั่นแหละ แต่ทีเนี้ยก็คือคนในกลุ่มเนี้ยเขาก็ต้องได้อะไรตอบแทนถูกปะมันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของ profit แต่เป็นเรื่องของในการซื้อโทเค็นราคาถูก ถูกแค่ไหนบางทีมันถูกกว่าราคาที่ list ขึ้นกระดานด้วยซ้ำ โดยที่ตัวของ SAND เนี่ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ปลดเหรียญ คือ let's say ก่อนว่าเดี๋ยวข้ามไปดูที่ tokenomics กันก่อน
อืมก็คือจริงๆอ่ะพวกคนที่แบบเหมือนมาลงทุนแบบเนี้ยคือเวลาเขาเข้าไปลงทุนเขาเอาเงินไปช่วยเนาะพอเอาไปช่วยลงทุนเสร็จปุ๊บสิ่งที่เขาได้คืนมาก็คืออาจจะเป็นเหรียญที่แบบราคาถูกมากๆเลย
อืม อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
อ่า แล้ว จริงๆอ่ะเวลาถามคนก็จะถามกันว่าเอ้ยเวลาได้เหรียญถูกขนาดนั้นมาเขาไม่ dump ตลาดหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็มี dump กันบ้างนะแต่ว่าเหมือนพวกบริษัทใหญ่ๆพวกเนี้ยเขาก็จะมีวิธีการของเขาก็คือแบบล็อกเหรียญไว้ว่าแบบเอ้ยคุณได้เหรียญมาแล้วแต่คุณยังไม่สามารถขายได้ในปีหนึ่ง2 ปีนะหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะค่อยๆปลด
อ่าใช่ใช่ ส่วนใหญ่ถ้ามันก็จะเป็นเหมือนว่า โอเค you invest ตอนเนี้ยเรา listing ตอนนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
ต้องรอ1ปีนะ คืออย่างของ SAND เนี่ยเขาก็บอกเลยว่า โอเคเขา allocate ให้กับนักลงทุนในส่วนของที่เป็น private sale founder team advisor ทุกคนอ่ะจะล็อก 100%เลย ตอนที่ขายเหรียญอ่ะจะไม่มีใครได้โทเค็นเลย แล้วก็มี5 year vesting โดยที่เว้นไป1ปี หมายความว่าใน1ปีแรกอ่ะจะไม่มีการปลดล็อกเหรียญ ทุกคนจะไม่ได้เหรียญเลยหลังจากนั้นจะค่อยๆทยอยปลด
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นเลยก็คือเขาไม่ใช่ linear ไม่ใช่ linear หมายความว่าไง สมมติว่า linear มันก็คือกราฟเนาะมองว่าเป็นเส้นตรง x บวก y เท่ากับ c คือพอมันมาเป็นอย่างเงี้ยมันคือการปลดเป็นก้อน ทุกๆ อาจจะเป็นทุกๆวันที่1 ทุกๆวันที่15หรือว่าทุกๆ
อืม
whatever มันจะมีกำหนดอยู่แหละว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันจะได้เมื่อไหร่ แต่ว่าในนี้เขาไม่ได้ระบุไว้ใน white paper ของเขาเนาะแต่ก็คือพอมันได้มาเป็นก้อนอะเราก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่ากลับไป อ่ะปุ๊บ เนี่ยชีเคลมออกมาปุ๊บชีโอน เราได้มันเป็นก้อนไง
โอนยับเลย
น่ะเนี่ย address สองอันเนี้ย address เดียวกันโอนอ่ะเคลมมา47กับ4เป็น57โอนเข้า Binance เลย อันนี้ก็คือเราก็ดูที่คนนี้ คือเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นเจ้าไหน แต่ว่าที่เรารู้อ่ะคือ VC นี่แหละ อาจจะไม่ใช่ VC ก็ได้อาจจะเป็นฝั่งในของทีมหรือ Advisor ก็ได้ ถามว่าแล้วที่ปลดมาคือเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
ตอนนี้คร่าวๆที่ล่าสุดที่ปลดมาวันที่ 15 สิงหาล่าสุดก็คือปลดมาประมาณ 2% ของ supply SAND ทั้งหมด คือที่เราเห็นกันตอนนี้จริงๆอ่ะ คือ SAND อ่ะมี supply แค่ประมาณ 41% ของในตลาดเองนะ ที่เหลืออีก 56 โดนล็อก แต่ตอนนี้ก็เริ่มปลดออกมาอันนี้อีก 2% ก่อนหน้าเดือนที่แล้วเดือนมิถุนาอีก 2% อะไรเงี้ย อ่ะ อันเนี้ยชีรีบสุด อ่ะ ปลดมาเราเนี่ย 19 ชั่วโมงที่แล้ว 12 นาที ผ่านไป 1 นาทีชีโอนเข้า OKX เลย เนี่ย
อือฮึ
ปลดปุ๊บ ชีโอนเลย ไวมาก ไม่รู้จะรีบไปไหน
รีบไงรีบเห็นบิตคอยน์ลงด้วยหรือเปล่าก็เลยแบบรีบปลดเลยคนที่แบบซื้อแบบเนี้ยทุนเขาต่ำมากๆจริงๆนะคือ
เออ คือ ใช่ คือจริงๆอ่ะทุนเขาแค่
ถ้าจำได้รอบก่อนที่แบบเราซื้อกันอะแนวรับมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 0.5 0.6 0.7 ประมาณนี้เนาะอันเนี้ยคือที่เราซื้อกันนะแล้วเราคิดว่ามันต่ำมากแล้วนะเพราะตอน bull run อะขึ้นไม่หยุดเลยอะขึ้นไปจนแบบ8เหรียญอย่างเงี้ย
ใช่
คือกี่เด้งอะคิดดู
0.5 นี่ยังบอกว่าไม่เด้งนะ เพราะว่าทุนเขาอยู่ที่
อืม
0.004 ขายตอนนี้
อือๆ
280x คือตอนเนี้ยมันคือถ้าในช่วง
อือฮึ
bull run อะมันแบบมัน whatever เราอาจจะจับมือกันค่อยๆทยอยทยอยก็ไม่เป็นไร
ใช่
เพราะว่าทุนเราต่ำมากจริงๆถามว่ามันไม่ใช่การปลดครั้งแรก
อือฮึ
ส่วนหนึ่งอะมันปลดไปแล้ว2รอบตอนช่วงที่มัน bull run แต่ปัญหาก็คือพอในรอบเนี้ยด้วยความที่ต้องยอมรับว่าตัว
อือ
SAND เองอ่ะมันไม่ใช่เหรียญที่มีเขาเรียกว่ามี demand สูงขนาดนั้น ไม่ได้เหมือน Ethereum หรือ Bitcoin ที่ว่าพอราคาลงมันยังมีคนมีแรงใจซื้อไง แล้วตอนเนี้ยมันก็
อะฮะคือ use case มันไม่ได้เยอะเท่า
ยังทำอะไรไม่ได้ ใช่ส่วนหนึ่งด้วย
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งของเขาเรียกว่า market cap ด้วย ทีเนี้ยพอมันเกิดการโดนเทขายอย่างหนัก
อือฮึ
แต่ว่ามันไม่มี demand มารองรับอะทำให้ตัว ราคามันก็ร่วงลงไป เพราะว่าอย่างล่าสุดอะก็คือ
อืม
Open Interest หรือว่าสถานะ position ของ SAND อะ มีแค่ประมาณ 120 ล้านโทเค็นเอง ซึ่งทีเนี้ยพอมันปลดมาล่าสุดเหมือนจะปลดไปประมาณ
อืม
74 ล้าน ก็คือจะหมดแล้วอะแบบกินทุกออเดอร์อะเท
ไม่แล้วคืออันเนี้ยปลดแค่2%เองเปล่า
กดไปแบบ แค่ในรอบนี้นะ 2% ใช่
แล้วถ้าปลดเยอะกว่าเนี้ย
ก่อนหน้านี้ก็ปลดมาเรื่อยๆ
อือ
ก่อนหน้านี้ก็ปลดไป 400 ล้านโทเค็นมั้งนี้ไม่แน่ใจในตัวเลข
คือจริงๆต้องบอกว่าไอ้ช่วงที่แบบมันปลดในช่วง bull run น่ะมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไรอยู่แล้วอะเนาะเพราะว่าคนเขาก็อาจจะแบ่บโอเครอดูก่อนว่าราคาเหรียญมันจะขึ้นไปได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันขึ้นได้อีกก็อาจจะแบบค่อยๆทยอยขายก็ได้อะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะแบบมีคนคอยเก็บของอะเพราะว่าแบบโอเคก็ต้องบอกว่า
ใช อ่า
SAND มันก็เป็นเหรียญหนึ่งที่แบบคนมันก็ hype กันเยอะอยู่คนก็จะแบบคอยเก็บคอยอะไรกันแต่พอแบบเป็นตลาดที่แบบเป็นตลาดที่มันไม่นิ่งแบบเนี้ย
ในช่วงนั้นเนาะ ตลาดซึมๆมันก็ไม่ได้มีแรงใจจะซื้อราคาก็ร่วงอีกซื้อตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็เป็นเกมในฝั่งของ
อืม ใช่ อืม นั่นแหละ
VC เองด้วยนะจริงๆอ่ะคือเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ถ้าอยู่ไม่ขายอยู่อาจจะขายได้250 200 100อะไรว่าไปคือมันไม่ใช่ว่าเป็น
อือฮึ อืม
X ทั้งหมดของเงินที่เขาได้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรมัน vesting 5 ปีเนาะมันก็ต้องอีกสักพักหนึ่งอ่ะแต่อันนี้ก็คือเป็นก้อนหนึ่งที่เขาก็ได้กำไรไปเยอะเหมือนกัน เราไม่รู้หรอกว่า
อืมจริงๆก็คือขายแค่เนี้ยก็คือกำไรแล้วนะ
ก็ใช่ <laughs> นั่นแหละมันก็ต้องระวังเพราะว่าส่วนหนึ่งคือพอมันไม่มีแรงซื้ออะเราเหรียญมันยังปลดไม่เลือกเขาก็ขายได้ไงเพราะว่าทุนเขาถูกก็ น่าจะประมาณนี้เนาะของข่าวสั้นๆวันนี้ว่าโอเคมันอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้น คือ SAND ไม่ได้ทำอะไรตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนการเทขายของ VC มากกว่าเพราะเท่าที่เห็นเราก็เห็นแล้วว่าโอเคเขาเคลมปุ๊บเขาโอนเลยเขาเคลมปุ๊บเขาโอนเลย
อืม
มันไม่ได้แบบในช่วง bull run มันยังพอคุยกันได้ แต่พอเนี้ยในช่วง bear การที่คนพยายามจะเก็บเงินสดไว้ให้มากที่สุดอะมันก็ไม่เสี่ยงไง จริงๆนี่ advisor ของ
อืม
SAND ก็มี Hash ด้วยนะ Hash ที่ไป invest กับ Luna UST เยอะมากใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวไว้รอหาข่าวมาอัปเดตให้เผื่อถ้าเกิดมีอะไรชัดๆเราก็จะอัปเดตให้ที่หน้าเพจเหมือนเดิมเนาะแล้วก็อีกอันนึงอ่ะของ SAND คือเหมือนตอนเนี้ยเขากำลังเปิด season pass รอบที่3ไหมเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีการแจกรางวัลแบบเบิ่มๆเลยนะในการแบบเล่นครั้งนี้ซึ่งทุกครั้งอ่ะทุกคนก็คงเห็นกัน
แต่ SAND มันอยู่บน Ethereum หรือเปล่า
ใช่มันอยู่บน Ethereum
สรุปสุดท้ายแล้ว
ใช่
ยังไม่อยู่แค่ขนาดนั้น
สุดท้ายแล้วรางวัลที่แจกอ่ะก็เป็น SAND อยู่ดี <chuckles> นั่นแหละถ้าราคา SAND ลงอ่ะรางวัลมันก็จะแบบเหมือนน้อยลงอ่ะพอคิดเป็นมูลค่าแบบ USD อ่ะ
เหมือน reward ลดลงแต่ว่าแบบเผลอๆก็คือมันก็จะเกิดการ
อืม
dump ขึ้นมาอีก คือปัญหาคือ
ใช่ใช่
เหรียญทุกอันน่ะ เหมือนเป็นปัญหาของ Play to Earn ด้วยว่าพอได้เหรียญมาแล้วมันไม่ได้เอาไปใช้อ่ะ
อืม
มันก็โดนเท ได้เหรียญมาไม่ใช้ก็โดนเท เพราะเราก็ไม่รู้เราจะถือเหรียญทำไมถูกปะ
อือฮึ คนถือเหรียญ SAND คือเขาถือเพื่อที่จะไปซื้อ land ถูกเปล่า
อืม
เข้าไปซื้อ land เข้าไปซื้ออะไรต่างๆเพราะเห็น land มันขึ้นราคาแต่ตอนเนี้ย land ราคามันก็ dump ลงมาเยอะเหมือนกันเพราะ NFT มันก็ drop เนาะแล้วก็มีข่าวเรื่องของการที่แบบเฮ้ย
เข้าใจ
Metaverse แตกหรือเปล่าแบบโอ๊ยร่วงลงมา 85%นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแต่พี่แชมป์ก็เคยอัปเดตไปให้แล้วเนาะว่าจริงๆมันไม่ได้แตกจริงๆคือคนมันแค่คนมัน hype กันน่ะ hype กันไปก่อนไง
เป็นช่วงไฮมันก็เลยเกิดบับเบิ้ลขึ้นมา
พอช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบ เออโควิดมันก็อะไรแพร่ระบาดอะไรต่างๆเฟซบุ๊กเปลี่ยนชื่อเป็น Meta อะไร
อ่าใช่ช่วงนั้นนี่แพงมานานนี่มาแรงมาก
ราคามันก็เลยขึ้นไปเพราะคน hype คือมันขึ้นไป over value แหละสุดท้ายตอนเนี้ยพอเป็นตลาดที่แบบคนความ
โอเค
hype มันลดลงอะราคามันก็จะค่อยๆกลับมาลงในจุดที่แบบมันควรจะเป็นvalue มันควรจะอยู่ตรงไหนมันก็จะเริ่มกลับลงมาแล้ว
น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้
ใช่ๆ
ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเดี๋ยวเราก็เอามาอัปเดตกันอีก แล้วก็แค่นี้แหละ
ได้ครับ